นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตุยาคีรานิปุตตานังเปมะโตปริปัก กันติตังเตสังคุณานันจะ นัปปโกติปุตตกาติ แม่นสิผูกยากให้เขินขาดแรงง่ายบ่เฮาลื่นศีลธรรมความเพียรรักษาไว้ อย่าสุไลลืมถิ่มข้องถ้ำดอกหีดเก่าให้พากันรักษาไว้อย่าไล่ถิ่มหีดคอง ขอนอบน้อมต่อองค์พระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงเลิศคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงก่อเกิดเป็นปรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้เคารพนับสืบมากราบขอโอกาสพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์เจ้า ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ได้ความเคารพอย่างสูงยิ่งขอความเคารพจงมีแด่คณะสงฆ์ ทุกคนทุกท่านขอเจริญพรไปยังสถาสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมประชุมกันณที่นี้บัดนี้อาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณท่านได้มา แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการเสริมสติ ปัญญาบารมีเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจสืบไปนั่งสบายนะโยมเนาะ สบาย ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อชี้ธรรมสว่างใจเพื่อชี้ความเป็นไปแห่งชีวิตที่เราเหล่าท่านทั้งหลายไม่เคยคิดมาก่อนพอเป็นเครื่องการประดับสติปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบไปพระธรรมเทศนาที่แสดงในวันนี้ชื่อว่าค่าน้ำนม เพื่อให้เราเหล่าท่านทั้งหลายทั้งลูกหญิงลูกชายได้รู้ซึ้งถึงพระคุณของค่าน้ำนมที่หล่อเลี้ยงตนเองมาจนสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายคนเราทุกคนนั้นต่างตกอยู่ภายใต้ อำนาจอวิชชาคือความไม่รู้ความจริงหรือจะเรียกว่าถูกโมหะคือความหลงผิดความเข้าใจผิดครอบงำก็ว่าได้ พระพุทธเจ้าของเรานั้นตรัสว่าคนส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้เฉพาะคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะรู้ความจริงได้และ ความจริงที่แสดง ความในวันนี้นั้นเรียกว่าการน้ำนม ท่านสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์เราเป็น สัตว์ประเภทที่เกิดด้วยอาการอาศัยท้องของคนอื่นเกิด เราเกิดเองเหมือนพวกเทวดาหรือเหมือนพวกสัตว์ในนรกไม่ได้ จำต้องอาศัย ท้องของคนอื่นเกิด <coughs> เมื่อเราได้ไปเกิดในท้องของผู้ใด ก็ถือได้ว่าเป็นภาระของคนคนนั้นไปที่ต้องแบกภาระ เลี้ยงดูชีวิตของเราไปด้วย เพราะความที่มารดาที่เราได้ไปอาศัยเกิดด้วยนั้น ก็ถูกอวิชชาครอบงำ ถูกโมหะทำให้หลงคิดว่าคนที่เกิดมาด้วยนั้น คือเลือดของตนเอง เป็นเชื้อสายของตนเอง จึงลุ่มหลง รักคนที่มาเกิดด้วยยิ่งว่า ชีวิตของตนเองแม้ชีวิตก็ตายแทนได้ ได้อะไรดีๆ มีอะไรอร่อยๆ ก็เก็บไว้ให้ ลูกกินส่วนตัวเอง กินแต่ของเหลือเดนก็ยอม เพราะอวิชชาบังตาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ได้รู้ว่าตนเองตั้งครรภ์ เพราะความดีใจเกิดปิติซาบซ่านทั่วร่างกายที่จะได้มีลูก ทำให้เลือดภายในเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีขาว เพื่อจะให้ลูกได้ดื่มกิน แม้เลือดในร่างกายแท้ๆ ยังเต็มใจเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วย เพื่อต้อนรับคนแปลกหน้าที่แอบเข้ามาอยู่อาศัยเกิดอยู่ภายในร่างกาย ของตัวเองด้วย เรียกได้ว่า หัวใจของผู้เป็นแม่ในเวลานั้นมีความ ปราบปิติยิ่งกว่าได้เพชร ท่านทั้งหลายเคยได้เห็นนางงามจักรวาลสวมมงกุฎเพชรไหม ในขณะที่เธอกำลังสวมใส่เพชรมงกุฎอยู่ นั้นเธอจะระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหันซ้าย หันขวาไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ไม่ว่าจะนั่งหรือจะลุกขึ้นเดิน เธอจะระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะเกรงมงกุฎจะหล่น แต่สำหรับแม่ผู้มีครรภ์นั้น ระมัดระวังยิ่งกว่านั้นคือ ตั้งแต่วินาทีแรกที่แม่รู้ว่าตัวเองตั้งท้อง อาหารรสจัด คือส้มตำรสเด็ด ผัดเผ็ดแกงคั่ว หอมอร่อยในพริบตาที่แม่เคยชื่นชม แม่ก็จะไม่รับประทาน เพราะกลัวผิวอันอ่อนนุ่มของลูกจะแสบร้อน ไอศกรีม น้ำแข็งใส สไปร์เป๊ปซี่โคลาที่แม่เคยดื่มเป็นประจำ แม่ก็จะลดลงเพราะกลัวลูกของแม่จะหนาวสั่น เมื่อ เมื่อก่อนแม่เคยนอนดึกเพราะดูหนังดูละครทีวีแม่ก็เปลี่ยน มานอนแต่หัวค่ำเพราะกลัวลูกของแม่จะไม่สบายแต่ก่อนแม่ชอบท่องเที่ยวชอบร้องเพลงแต่ตอนนี้ แม่ได้หันมาสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อให้ลูกของแม่ได้บุญลูกแม่จะได้เป็นคนสงบฉลาด อยู่ใกล้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนเมื่อแม่เคยนึกอยากจะเดินก็เดิน หรือ นึกจะวิ่งก็วิ่งหรือ นึกอยากจะลุกก็ลุกพรวดพราดแต่ตอนนี้แม่ระมัดระวังทุกย่างก้าวเพราะกลัวลูกจะตกใจทุกครั้งที่คนถามว่า ลูกได้กี่เดือนแล้วแม่เปรียบ ทั้งน้ำตา ไหลออกมาเขาไปว่า เท่านั้นเท่านี้เพราะดีใจที่มีคนถามถึงลูกและภายในใจแม่ อยากจะเห็นหน้าลูกแทบขาดใจทุกวันทุกคืนแม่นับวันรอว่าเมื่อไหร่แม่จะได้เห็นหน้าลูกสักทีเวลาใดที่ลูกอยู่คนเดียวเงียบๆแม่ได้แต่เฝ้าพูดคุยกับลูกอยู่กันสองคน แต่ ช่างน่าสงสาร แม่ได้แต่คุยอยู่คนเดียวถ้ามีใครมาแอบฟังแม่พูดกับลูกที่ยังอยู่ในท้องเขาคงคิดว่าแม่เป็นบ้าไปเสียแล้ว หลังจาก 4-5 เดือนไปแล้วทุกครั้งที่ลูกดิ้นหรือถีบท้องแม่แม่จะแสนดีใจที่ลูกรู้ว่าลูกของแม่ตื่นแล้วและเล่นกับแม่อยู่แต่วันไหนที่ไม่เห็นเจ้าดิ้น หรือเงียบไปใจแม่แทบสลายเพราะกลัวลูกแม่จะไม่สบาย เจ้าจะปวดหัวหรือปวดท้องหรือเป็นไข้ก็ไม่มีหมอคนไหนบอกได้ แม่ได้เฝ้าภาวนาสวดมนต์ไหว้พระขอพรให้ลูกแม่ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าวันไหนที่แม่รู้สึกว่าเจ้าดิ้นแรงเกินไป หรือดิ้นนานผิดปกติใจแม่ไม่ได้คิดว่าลูกเล่นกับแม่แล้วแต่แม่กังวลในใจว่า แม่ทานอาหารเผ็ดไปหรือเปล่าหรือเย็นไปหรือเปล่าให้เจ้าแสบร้อนเนื้อร้อนตัวหรือหนาวสั่นไปหรือเปล่า ส่วนในเวลาคลอดนั้นแม้ว่าตัวลูกจะโตขนาดไหนที่จะแหวกแสกร่างกายของแม่ออกมา แม้ว่าแม่จะเจ็บปวดแสนสาหัสขนาดที่เกิดมาในชีวิตนี้จะไม่มีอะไรที่จะทำให้แม่เจ็บปวดมากเท่ากับคลอดลูกก็ตาม แต่ทุกวินาทีที่เจ็บปวดแม่ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยแม่เป็นห่วงแต่ลูกของแม่เท่านั้นและเฝ้าภาวนา ในใจตลอดเวลาว่าขอให้ลูกของแม่คลอดออกมาอย่างปลอดภัยและทันทีที่ได้ยินเสียงร้องอูแว่อูแว่ ของเจ้าแม่ปลื้มจนน้ำตาไหลในชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะได้เห็นความสุขเข้ากับแม่แล้วเท่ากับวันที่เห็นหน้าเจ้าในวันแรกอีกแล้วความเจ็บปวด ของแม่ในวันนั้นมีมากขนาดไหนขอให้ลูกลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเอาลูกเข็มแทงเข้าไปที่ท้องที่เนื้อของลูกแล้วค่อยๆค้อนเอาเนื้อนั้นให้เป็นบาดแผลยาวสัก3 นิ้วความเจ็บปวดนั้นยังไม่อาจเปรียบเทียบได้กับตอนที่ลูกค่อยๆแสกร่างกายของแม่ออกมา และ กินเวลาเป็นวันๆได้เลยแต่ ถึงกระนั้นแม่ไม่มีใจโมโหโกธาต่อลูกเลยว่า ลูกทำให้แม่เจ็บปวดในทางตรงกันข้าม กลับเป็นวันที่แม่ยอมเจ็บเพื่อแลกกับการเห็นหน้า ลูกของแม่นี่คือลำดับพระคุณที่แม่ประคับประคองชีวิต ของลูกในครรภ์ของตัวเอง ที่ยิ่งกว่านางงามจักรวาล ประคองมงกุฎเพชรบนศีรษะของเธอเสียอีกหลังจากคลอดแล้วภาระยิ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าคือ เลือดในกายของแม่ได้เปลี่ยนมาเป็นน้ำนมสมบูรณ์แบบเพื่อให้เจ้าที่ยังไม่สามารถกินอาหารอื่นๆได้ดื่มกินหล่อเลี้ยงชีวิตไปจนเติบโตอีกหลายปี ในช่วงนี้เจ้าจะถ่ายหรือฉี่รดผ้าอ้อมแม่ก็เต็มใจซักล้างไม่เคยรังเกียจ เวลาที่เจ้ายัง เล็กเด็กนักกินข้าวเม็ดยังไม่ได้แม่ได้เคี้ยวข้าวหมกไฟป้อนให้เวลาที่เจ้าเป็นไข้ <coughs> หวัด ไม่มีหมอรักษาหายใจไม่ออกสั่งน้ำมูกยังไม่เป็นแม่ได้เอาปากดูดน้ำมูกออกให้ไม่เคยรังเกียจเลยนี่เป็นเพียงพรรณนาความรักของแม่ที่มีต่อลูกในไส้ของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็นับว่ามีคุณต่อเด็กในตัวน้อยๆจะไม่รู้พรรณนาความได้แล้วถ้าเด็กคนนั้นได้ฟังเรื่องนี้แล้วเขาคงอยากจะทำอะไรตอบแทนแม่คนนี้ให้สาสมกับที่แม่เฝ้าทนุถนอมมาเป็นอย่างดีท่านสาธุชนทั้งหลายการช่วยเหลือคนด้วยการหยิบ ยื่นอะไรให้เมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ ช่วยในเวลาคนหิวให้ได้กินข้าวในเวลาคนหิวน้ำให้ได้ดื่มน้ำ ให้สตางค์เวลาเขาเดือดร้อนทั้งหมดนั้นล้วนเป็นความดีทั้งสิ้นแต่การที่ให้ ที่ดีที่สุดคือการให้ที่อยู่อาศัยพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่า ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเขามีที่อยู่ที่อาศัยแล้วเขาสามารถจะประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้จะทำอะไรก็ทำได้ ทุกอย่างเท่าที่เขาต้องการการช่วยเหลือ สิ่งอื่นช่วยได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแต่การที่ช่วย เขาได้ถาวรนี้เป็นเพียงการช่วยเหลือภายนอก แต่มีการช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งที่มีผลดียิ่งกว่านี้คือ การให้ท้องเป็นที่เกิดของลูกในครรภ์การที่ลูกได้ท้องเป็นที่อยู่อาศัยเกิดทำให้คนคนนั้นได้อาศัยแบบร่างกายของคนที่ตนไปอาศัยเกิดนั้นมาเป็นของตนเองและมีโอกาสได้เจริญเติบโตขึ้นมาสามารถจะอาศัยร่างกายนั้นทำมาหากินหรือร่ำเรียนวิชาหรือสามารถแสวงหาทรัพย์ ได้ทั้งทรัพย์ภายนอกและอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน ถึงแสวงหามรรคผลนิพพานได้ถ้าปราศจากร่างกายของพ่อและแม่แล้วเขาจะไม่มีที่เกิดเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงไม่อาจแสวงหามรรคผลใดๆได้เลยพระพุทธเจ้าทรงบรรยายไว้ว่าสมบัติที่ลูกได้รับ พ่อแม่มาจากพ่อแม่เฉพาะร่างกายเพียงอย่างเดียวก็ไม่มีสมบัติใดในโลกนี้จะทดแทนได้แล้ว ยกตัวอย่าง หัวของเราแต่ละคนมีที่นั่งฟังเทศอยู่ในที่นี้ถ้ามีคนมาขอซื้อไปทำพิพิธภัณฑ์เขามาขอซื้อหัวละ10 ล้านจะมีใครขายหัวของตัวเองที่เป็นสมบัติมาจากแม่นี้ไหมอาตมาคิดว่าไม่มีอย่าว่าแต่10 ล้านเลยแม้100 ล้านอาตมาก็ไม่ขาย <coughs> เพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ต้องประคับประคองไว้อย่างลำบากและเฝ้าทนุถนอมหล่อเลี้ยงมาจนเติบโตขนาดนี้ได้ถ้าเรามีชีวิตอยู่และดำเนินชีวิตให้ถูกต้องยังจะสามารถหาได้มากกว่านี้เยอะเลย และเมื่อแต่ทรัพย์ที่ได้ไม่อาจจะซื้อด้วยเงินทองได้เช่น มรรคผลนิพพานหรือการเกิดเป็นเทวดาในชาติต่อไปก็มีค่าเกินกว่าทรัพย์ใดๆ แล้วถ้าเรายังมีร่างกายที่ได้มาจากแม่นี้อยู่ เพราะฉะนั้นแม่จึงเป็น ทรัพย์มรดกที่ยิ่งใหญ่ต่อลูกทุกคนแต่ทุกวันนี้ลูกบางคนไม่รู้จักบุญคุณของผู้ให้กำเนิดว่าท่านได้ให้ทรัพย์อะไรแก่ตัวเราเองบ้างกลับไปรีดไปไถเอาทรัพย์ภายนอกที่แม่บางคนก็ขัดสนเข็ญใจ เพราะทำบุญกรรมมาไว้ไม่ค่อยดีจึงมีทรัพย์น้อยเมื่อท่านไม่มีก็ทุบตีด่าว่าบางคนได้ทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรม ในยามแก่เฒ่า ในร่างกายจะไม่แข็งแรงช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนอนซบรอวันตาย ชาวบ้านใกล้เคียงเห็นแล้วหดทนดูไม่ได้จึงได้หยิบยื่นข้าวปลาให้กินบาง พอประทังชีวิตไปวันๆส่วนคนที่ได้ร่างกายมาจาก ท่านกลับหนีหน้าโชคดีว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ ไม่ใช่คนอย่างที่กล่าวมานี้ท่านสาธุชนทั้งหลายการตอบแทนค่าน้ำนมที่เป็นเลือดมาจาก ร่างกายของแม่นั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าแม่ทุกลูกคนนั้นต้องการจะตอบแทนค่าน้ำนมที่แม่ให้ท้องเป็นที่เกิดให้น้ำนมซึ่งเป็นเลือดในกายของท่านได้ดื่มกิน ด้วยการเลี้ยงดูท่านอย่างดีนอกจากนี้เวลาจะไปที่ไหน ให้แม่นั่งอยู่บนบ่าตลอดเวลาให้ท่านถ่ายมูล และถ่ายคูถลดตัวเอาอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน100 ปีก็ไม่อาจจะทำคุณแทนคุณค่าน้ำนมได้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วอย่าพึงปล่อยให้ผู้มีพระคุณต้องตกระกำลำบาก จึงช่วยแบ่งเบาภาระ ของท่านเพื่อที่จะ พึงได้ทำได้ดูแลท่านให้ดี เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้ท่านได้รับประทานจึงตอบแทนที่ท่านเลี้ยงพวกเรามาก็พอจะตอบแทนได้บ้างเป็นบางส่วนแต่จะตอบแทนได้ดีที่สุดคือการแนะนำแม่ที่ท่านไม่มีศีล ให้ท่านได้มีโอกาสรักษาศีลท่านไม่เคย ฝึกสมาธิให้ท่านได้มีโอกาสนั่งสมาธิเพื่อชำระจิตใจของท่านเพราะจิตใจของคนเรามีสิ่งสกปรกเหมือนร่างกายสิ่งนี้จะชำระล้างจิตใจให้สะอาดได้ก็ด้วยต้องหมั่นฝึกสมาธิเท่านั้นนอกจากนี้จงบอกทางสวรรค์บอกทางนิพพานให้ท่านเกิดปัญญาเห็นแสงสว่างทางธรรมขึ้นมาในใจอันนี้เป็นการทดแทนที่ถูกที่สุด ความจริงแล้วเรากับพ่อแม่ไม่ใช่คนคนเดียวกันต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป บารมีที่สร้างมาก็ไม่เท่ากัน เมื่อเป็นคนละคนกัน การที่พ่อแม่เลี้ยงคนแปลกหน้าไว้ในท้องให้ท้องเป็นที่อยู่อาศัยเกิดแถมยังมอบความรัก ให้ทั้งกายและใจ เมื่อชุบเลี้ยงให้เจริญเติบโตแล้วจะได้รับการเลี้ยงดูตอบแทนหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ ดังนั้นเมื่อแม่ผู้บังเกิดเกล้ามีพระคุณต่อบุตรธิดา มากมายถึงเพียงนี้ลูกๆทุกคนจึงพึง เลี้ยงดูท่านตอบแทนท่านเท่าที่ ความสามารถจะพึงทำได้ จึงจะเป็นการตอบแทนค่าน้ำนมอันเป็นสายเลือดในร่างกายที่บุตรได้ดื่มกินมาจนกระทั่งร่างกายเจริญเติบโตมามีชีวิตยืนยาวมาได้จนกระทั่งทุกวันนี้การแทนค่าน้ำนมที่พอจะตอบแทนได้บางนั้นมีวิธีปฏิบัติในขั้นตอนดังนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระหน้าที่ในบ้านเรือนเช่น ช่วยทำกับข้าวช่วยซักผ้า ช่วยเก็บกวาดบ้านถูบ้านหาซื้อกับข้าวอร่อยๆมาให้ท่านรับประทานซื้อเสื้อผ้าให้ใส่อันนี้เป็นการตอบแทนร่างกายนอกจากนี้ ในการพูดจาก็ควรพูดด้วยคำไพเราะในเวลาโกรธเคืองก็ควรรักษาน้ำใจระงับความโกรธ ไว้ในใจไม่ควรพูดกระทบให้ท่านเสียใจ ขอให้คิดว่าตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่นั้นเมื่อมีคนมาแกล้งกล่าวขู่เล่นๆหรือพูดไม่ดีด้วยเราก็ได้ร้องไห้เสียใจ และในบัดนี้พ่อแม่ในวัยชรา ก็ไม่ต่างจากเราในตอนเป็นเด็กเท่าใดนักสุดท้ายให้มีจิตเมตตามีความรักมีความเอ็นดูอย่าคิดโกรธแค้น ชิงชังท่านจึงมีจิตเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งสามข้อนี้คือการตอบแทนในข้อแรก การตอบแทนที่ดีกว่านี้ยังมีอีกนั่นคือการตอบแทนด้วยการชักชวนท่านทำบุญเป็นประจำช่วยไปรับไปส่งให้ท่านได้มีโอกาสรักษาศีล อันนี้มีคุณค่าต่อจากนั้นจงแนะนำช่วยให้ท่านได้ฝึกสมาธิเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกในจิตใจออกไปเพราะจิตใจของเราก็สกปรกเหมือนกับร่างกายเช่นกันการล้างสิ่งสกปรกภายในใจ คือสมาธิ ถ้าผู้ ผู้วิธีรู้วิธีฝึกก็ควรแนะนำท่านและเปิดโอกาสให้ท่านได้ฝึกด้วย สุดท้ายควรแนะนำมรรคผลนิพพานให้ท่านทราบ ถ้าท่านเดินผิดทางจงช่วยแนะนำดึงท่านกลับมา เรียกว่าเปิดทางปัญญา ให้อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด มนุษย์ถ้ามีปัญญา เห็นแสงสว่างทางธรรม ก็อาจบรรลุธรรมได้ ถ้าลูกคนใดได้แนะนำพ่อแม่ให้ตั้งอยู่ในมรรคผลได้ ผู้นั้นแหละได้ชื่อว่าตอบแทน บุญคุณค่าน้ำนมได้จนหมดสิ้น ขอท่านทั้งหลายจงพยายาม แม้จะไม่ถึงกับสมบูรณ์ ก็ควรให้เพียรพยายาม ทำให้มากเท่าที่จะทำได้ และจะเป็นบุญกุศลกับตนเองตลอดไป ดังคำสุภาษิตที่แสดงไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า มาตุยาคีรานิ ปุณนานัง เปมะโต ปริปักขันติตังเตสัง คุณานันจะนปาปโกติปุตตกา แปลว่า น้ำนมแห่งบรรดานั้นหลั่งออกมาเพราะความรักบุตรของตน ซึ่งอันบุตรทั้งหลายไม่อาจตอบแทนได้ ในการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ ได้แสดงถึงหลักธรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง ค่าน้ำนมมาครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงเพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงรวมกันมาเป็นตปะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุขและมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วย ลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไปและเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้ได้พบกับบรมสุขอันเป็นความสุขที่เลิศดังพระพุทธพจน์ ที่ได้เทศนามานี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ